สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเช่นเคยในสำรวจธรรมชาติ On the World ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นี้เราจะลงกันภาคใต้ของไทยนะครับที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พอเอ่ยถึงตากใบ ทุกคนในประเทศนี้ก็คงจะนึกไปถึงภาพในอดีตนะครับ ภาพเหตุการณ์ของความรุนแรงนะครับภาพเหตุการณ์ของการของการไม่สงบนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่วันนี้ผมกำลังจะบอกท่านว่าตากใบในวันนี้เปลี่ยนไปเยอะนะครับตากใบกำลังคืบคลานเข้าสู่ความสามัคคีนะครับความสมานฉันท์แล้วก็การเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วก็ความสุขกำลังจะคืบคลานกลับเข้ามาครับด้วยความร่วมมือกันระหว่างฐานตำรวจนะครับข้าราชการพลเรือนและประชาชน สำรวจธรรมชาติในสัปดาห์นี้จึงลงไปเก็บภาพเพื่อนำมาให้ท่านดูว่าอนาคตของตากใบนั้นอยู่ที่ความหวังที่พวกเราชาวไทยนะครับต้องช่วยกัน ทุกๆฝ่ายครับไปติดตามชมครับ
การเดินทางสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของทีมงานสำรวจธรรมชาติในครั้งนี้เรามีจุดหมายปลายทางอยู่ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ หลายคนที่กำลังเฝ้ารับชมรายการสำรวจธรรมชาติอยู่ขณะนี้คงมีคำถามในใจว่าพวกเราไปทำอะไรในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงแบบนี้ เพราะภาพข่าวความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงตรึงอยู่ในความรู้สึกของคนทั่วไป แต่สำหรับเอื้อยแล้วการเดินทางในครั้งนี้มีความหมายมากทีเดียวค่ะ วันนี้ในตัวเมืองนราธิวาสผู้คนยังสัญจรไปมา แม้จะดูไม่คึกคักสักเท่าไหร่แต่ทุกอย่างก็ดูสงบและปกติสุขดีค่ะ แม้สองสามวันก่อนที่เราจะเดินทางมายังที่นี่จะมีข่าวไม่ค่อยดีนัก แต่เมื่อทุกอย่างผ่านไปชีวิตก็ต้องดำเนินต่อค่ะ เราเดินทางออกจากตัวเมืองนราธิวาสโดยมีเป้าหมายอยู่ที่อำเภอตากใบ ที่นั่นเราได้รับข้อมูลว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีชาวบ้านทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิม รวมถึงทหารอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี ซึ่งดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นภาพที่แตกต่างไปจากภาพข่าวความรุนแรงที่ถูกส่งออกไปให้คนนอกพื้นที่ได้เกิดความรู้สึกหวาดกลัว เพียงครึ่งชั่วโมงจากตัวเมือง เราก็มาถึงฐานปฏิบัติการทหารพรานกรมทหารพรานที่ สิบเอ็ด หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ซึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งริมป่าพรุในตำบลพร่อน
ความเดือดร้อนและประชาชนส่วนใหญ่
ซึ่งเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอตากใบค่ะ
ยังมีฐานะ ครับยากจน
ที่นี่เราได้พบพันโทอนุสรณ์สวนอิน
เพื่อสร้างหลักประกันเรื่องความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน
รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบเอ็ด
ให้กับพี่น้องของตนเอง
รอให้ข้อมูลและนำเราเข้าชมในศูนย์
รวมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนและผลกระทบที่เกิดจากสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันครับองคมนตรีประธานและคณะกรรมการบริหารโครงการ พระดาบส
สภาพทั่วไปและบรรยากาศของที่นี่ดูจะแตกต่างจากหน่วยทหารทั่วๆไป เพราะนอกจากจะเป็นฐานปฏิบัติการทางยุทธวิธีแล้ว ที่กองร้อยแห่งนี้ยังเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริอีกด้วยค่ะ เช่นนี้เองภาพแรกที่เราเข้ามาเห็นจึงเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยแปลงผัก บ่อปลาและท้องนาที่ไถรอการปักดำต้นกล้าอยู่
เริ่มต้นจากที่ว่าที่พื้นตรงนี้มันเป็น ที่ที่ว่า เกิดเหตุบ่อยที่สุดคือประมาณหกครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านก็เริ่มจะขายที่ พอเริ่มขายที่ทางชาวบ้านส่วนหนึ่งของหมู่สามก็ได้ นำรายชื่อแล้วก็มาเสนอพี่ว่าจะทำยังไงที่ว่าจะซื้อที่ดินแปลงนี้หรือว่าจะให้เรียนใคร พี่ก็เลยปรึกษาหัวหน้าซึ่งเป็นคณะทำงานที่สาม ซึ่งในส่วนตรงนี้พี่ก็มีเงินเป็นของสหกรณ์ของอรบกองพันตากใบอยู่ประมาณสองล้านกว่า
อืม
พี่ก็เลยตัดสินใจว่า เสนอแล้วก็เรียนนายแล้วก็บอกว่าพี่ต้องการจะซื้อเพื่อช่วยเหลือชนกลุ่มน้อยตรงนี้ และผลปรากฏว่าคำสั่งก็อนุมัติให้พี่ได้จัดซื้อ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายคาดหวังอย่างเดียวว่าขอให้หน่วยทหาร
ค่ะ
ซึ่งมีอาวุธซึ่งมีความสามารถมาเพื่อได้ดูแลพวกเราในตรงนี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุระงับเหตุแต่ผลที่ได้รับได้รับมันไม่ใช่
ค่ะ
คือมันได้มากกว่านั้นอีก
เดิมทีพื้นที่ตรงจุดนี้เป็นที่นาของชาวบ้านค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการของขบวนการโจรก่อการร้ายที่ออกก่อความไม่สงบ จนชาวบ้านในละแวกนี้หวาดกลัว และไม่กล้าที่จะออกมาทำไร่ทำนานอกบ้าน แนวคิดที่จะให้ทหารเข้ามาดูแลประชาชนได้ผลเกินคาดค่ะ นอกจากจะเป็นที่อุ่นใจกับชาวบ้าน ทหารยังได้นำโครงการดีๆที่จะนำมาส่งเสริมอาชีพการทำมาหากินให้กับชาวบ้านอีกด้วย ช่วงหน้าพี่ๆทหารจะพาเราเที่ยวชมภายในศูนย์การเรียนรู้ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น กลับมาติดตามชมหลังเบรกโฆษณาค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ On the World โดย ไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ รอยไทยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับไทยแท้ คาราบาวแดงเลือกให้ดีดูที่ฉลาก
ค่ะ
เพราะว่ามัน ถ้าเกิดหน้าแล้งหน้าแล้งนี่มันจะลำบากเพราะว่า เอ่อ ความเค็มมันจะสูงสูงกว่า ถ้าหน้าฝนฝนมันจะช้าฮะแล้วปริมาณน้ำฝนมันจะอยู่ในดิน มันก็จะช่วย
อันนี้หมายถึงว่า พื้นดินใน ละแวกนี้จะเป็นลักษณะนี้กันหมด
ในละแวกนี้ครับ มันเป็นเมื่อก่อนจะเป็นป่าพุอ่ะอันนี้ อันนี้เป็นเห็ด
อ๋อ
เห็ดนางฟ้าครับ
โรงเรือนเลี้ยงเห็ด
เห็ดนางฟ้าก็คือ คือผู้บังคับบัญชา
ภายในโรงเพาะเห็ดมีถุงเชื้อเห็ดนางฟ้ามากมายเรียงซ้อนกันอยู่เป็นระเบียบ
ชาวบ้าน
บางถุงก็เริ่มงอกออกเป็นดอกเห็ดกันบ้างแล้วค่ะ เมื่อเห็ดที่เราเห็นในโรงเพาะนี้โตมากพอ ทหารก็จะนำไปมอบให้กับชาวบ้านไว้บริโภค แต่หากชาวบ้านสนใจอยากจะเพาะเอง ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดได้จากที่นี่ ซึ่งเขาก็จะมีเชื้อเห็ดให้นำไปเพาะที่บ้านค่ะ เป็นการส่งเสริมรายได้ในครัวเรือน โดยในช่วงต้นจะเน้นไว้ที่การใช้บริโภคก่อนค่ะ หากชาวบ้านคนไหนประสบความสำเร็จ ก็สามารถขยายกิจการแล้วก็นำออกไปขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไป ที่นาแปลงนี้คือแปลงนาสาธิตที่กำลังพลของกองร้อยกำลังปรับสภาพดินให้เป็นแปลงเกษตรครบวงจร มีพื้นที่หนึ่งไร่ ไว้เป็นแปลงสาธิตให้ชาวบ้านได้เข้ามาเรียนรู้เรื่องเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชดำริ
ข้างในพื้นก็จะเป็นนานาข้าวปกติ แต่ในน้ำ
เลี้ยงปลา
ก็จะเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ข้างในน้ำก็มีหอย
ค่ะ
มีกุ้งมี มีปลาหลายชนิดนะครับแล้วก็ข้างในคูนี่ก็จะมี ผักบุ้งผักแว่น
อืม
ผักกระเฉดครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นอาหารมีอาหารจาก มูลเป็ดมูลปลามีอะไรก็ทำให้ข้าวนี่เติบโตขึ้น
ค่ะ
พอเก็บขายได้มันก็จะ ในหนึ่งปีมันก็จะ ที่ที่นครปฐมกับขอนแก่นก็ทำได้ ถึงสองแสนกว่าบาท
อืม
ใกล้ๆกับแปลงนาก็มีบ่อเลี้ยงปลาซึ่งตอนนี้ได้ปล่อยปลานิลที่ได้รับการสนับสนุนพ่อแม่พันธุ์จากกรมประมง เป็นปลานิลพันธุ์จิตรลดาที่เลี้ยงง่ายโตไวและขายได้ราคาดี กำลังเป็นที่ต้องการของท้องตลาด ซึ่งในศูนย์ได้นำมาเพาะเลี้ยงไว้เป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านและผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ นอกจากนั้นก็ยังมีแปลงสาธิตพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษและโรงเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งเป็นโครงการที่ชาวบ้านให้ความสนใจมาก ไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในอาชีพที่ศูนย์สนับสนุนให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีรายได้เลี้ยงตนเองค่ะ เราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านซึ่งวันนี้ได้นำชาวบ้านส่วนหนึ่งมาดูแปลงสาธิตภายในศูนย์ สิ่งที่เอื้ออยากทราบก็คือการมีส่วนร่วมของชาวบ้านในโครงการนี้ ว่าชาวบ้านเขามีความสนใจแค่ไหน
หลังจาก ที่มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แล้วเนี่ยนะคะ ชาวบ้านในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ย มีความรู้สึกยังไงได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้
คือ ความปลอดภัยในทรัพย์สินแล้วก็ในชีวิตมีมากขึ้นเพราะนั้น
ค่ะ
ก็ตอนนี้จากที่ว่า โซนด้านนี้ไม่มีไม่เคยมีลูกบ้านออกมาทำมาหากินก็ตอนนี้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับออกมาทำมาหากินในพื้นที่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ในส่วนหกร้อยกว่าไร่เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่นาของชาวบ้าน
ครับครับ
แล้วพอตอนหลังชาวบ้านก็ไม่เข้ามาทำกิน
ครับ คือตอนหลังนี้เขาเกิดความหวาดระแวงความกลัวก็ไม่ค่อยกล้ามาทำมาหากิน
ค่ะ แล้วที่ผู้ใหญ่บอกว่าขอไปหกร้อยกว่าไร่หมายถึงให้ทางหน่วยทหารเข้ามาช่วยดูแลหรือยังไงคะ
คือคือผมขอไปทางที่ กรมพัฒนาที่ดินที่จังหวัด
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่า เอ่อแต่ก่อนขอเอ่อปีที่แล้วผมขอไปสอบตครับแต่แต่ไม่ผ่านงบตรงนี้ เพราะให้รองปบชกไปเช็คที่สอบตแกบอกว่าไม่ผ่านเข้าหมู่บ้านผมไปได้ที่บาดี
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ปีปีนี้ผมมาขอใหม่แล้วก็ ไปเข้ากับโครงการพัฒนาที่ดิน
ค่ะแต่ก็คือชาวบ้านสนใจจะทำรูปแบบ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยทำนาแบบลักษณะของการผสมผสาน
อ่า แต่แต่ก่อนส่วนใหญ่ไม่ไม่ทำแบบผสมผสานก็คือทำนาล้วนๆครับอ่าแต่แต่นี้เมื่อมีศูนย์การเรียนรู้ลูกบ้านผมก็ได้มาดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ทำนาค่ะ ค่ะ
เขามาดูแล้วเขาพาไปปรับปรับทำผสมผสานได้ครับ
แต่ตอนนี้ดีขึ้น
ครับตอนนี้ดีขึ้นมากครับ
ค่ะ
เราเราแปดสิบเปอร์เซ็นต์เขามีความอบอุ่นใจ
ค่ะ
ได้ออกมาทำมาหากินเกือบเกือบตามปกติแล้วครับตอนนี้ครับ
โอเค
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ทุกวันหลังจากเว้นว่างจากภารกิจหลักในการดูแลความสงบเรียบร้อย ทหารส่วนหนึ่งก็จะเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชาวบ้านอยู่เป็นประจำค่ะ เป็นภาพที่เห็นแล้วทำให้เราอุ่นใจว่า นอกจากทหารจะเข้ามาดูแลความสงบในพื้นที่แล้ว ทหารยังเป็นครู เป็นมิตรกับประชาชน และหยิบยื่นความหวังดีให้พี่น้องประชาชนได้ดำเนินชีวิตอย่างปกติสุข และนี่จึงเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการสร้างความสงบในพื้นที่ ด้วยการสร้างความรู้สึกเป็นมิตรกับชาวบ้านค่ะ ในช่วงหน้าเต้ยจะพาไปดูอีกความร่วมมือหนึ่งของชาวบ้านพร่อน ที่เขาได้รวมกลุ่มกันสร้างสรรค์อาชีพ และสร้างความสามัคคีในชุมชน จะเป็นอย่างไรติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนการสำรวจธรรมชาติ On the World โดย Dutch Mill Smoothie กระเป๋ากล้องตาต้นไม้พบทุกที่ที่มีช่างภาพ ท่องเที่ยวไปกับบริษัท Sea Air Land Adventure ชุมชนวัดพระพุทธตั้งอยู่ในตำบลพร่อน อำเภอตากใบ เป็นที่ตั้งของกลุ่มทอผ้าวิสาหกิจชุมชนแหล่งใหญ่ ที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศิลปาชีพในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ก่อตั้งมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปี หลังจากที่ทรงเสด็จมาเยี่ยมชาวบ้านพร่อน ซึ่งในอดีตเป็นถิ่นที่ถือว่าทุรกันดารมากอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนราธิวาส
ท่านรับสั่งไว้ว่ายังไงที่เป็นที่แบบคุณลุงจดจำแล้วก็
อ๋อ คือเมื่อก่อนมันมันเป็น ท้องถิ่นทุรกันดารทีนี้พอท่านในหลวงท่านทราบถึงตรงนี้ ท่านในหลวงท่านก็ เป็นคนที่ว่า อยากให้ชาวบ้าน มีกินมีใช้เศรษฐกิจพอเพียง ก็โปรดให้ สร้างขุดคลองชลประทานประตูน้ำขึ้นมาเพราะว่าข้างล่างมันน้ำเค็มจะขึ้น พอข้าวตั้งท้องหรือว่าออกรวงพอพอเป็นน้ำนมก็น้ำเค็มขึ้นข้าวจะเสีย ก็ท่านในหลวงก็ ให้สร้างประตูน้ำขึ้น แล้วก็
นับตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านพร่อนจึงมีการรวมกลุ่มทอผ้าและอยู่กันอย่างสามัคคี โดยจะเห็นได้จากวัตถุหนึ่งที่กำเนิดมาจากความร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้านค่ะ
อันนี้จะเป็นธงชาติที่ชาวบ้านที่เนี่ยค่ะร่วมกันทอ เป็นผืนที่คิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและตอนนี้มีความยาว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร แล้วก็กว้าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นิ้ว
ธงชาติผืนนี้มีความยาวถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร เป็นฝีมือการทอของชาวบ้านสมาชิกกลุ่มทอผ้าบ้านพร่อน ที่ได้ร่วมกันทอขึ้นมาเพื่อร่วมเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีอำเภอตากใบ ให้สมาชิกถึง เก้าสิบห้า คน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันในการทอทั้งวันทั้งคืน เป็นเวลาถึง สอง เดือน ท่ามกลางความไม่สงบในพื้นที่อำเภอตากใบ ชาวบ้านที่นี่ได้แสดงพลังสามัคคี ถักทอจนเสร็จ และถวายเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จมาร่วมงานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ความตั้งใจอันแรงกล้าของชาวบ้าน และความร่วมมือกันในหลายภาคส่วน ทำให้บ้านพร่อนอำเภอตากใบในวันนี้ กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ภายใต้ร่มพระบารมี และภายใต้ผืนธงชาติไทยที่ยังโบกสะบัดอยู่ในหัวใจของชาวใต้ที่ตากใบค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ความสามัคคีเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่จะนำไปสู่ปัญหาความสงบและความสันติสุขในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังที่สำรวจธรรมชาติของเราได้นำเสนอแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคือถ้าเรามีความเพียงพอในใจนะครับเริ่มจากใจเราก่อนเมื่อใจเราพอเพียงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็จะนำไปสู่ความสงบสุขและสันติสุขนะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะเห็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรากลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมข้าราชการนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับทุกกรมกองที่อยู่กันแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่นั่นให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับสำรวจธรรมชาติก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่เอาใจช่วยนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ